สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้ทางช่องจะพาไปดูวิธีต่อมอเตอร์ 4 สายนะครับ เป็นแบบ สปลิทเฟส มอเตอร์ หรือเรียกง่ายๆก็คือมอเตอร์เหนี่ยวนำหนึ่งเฟสนั่นเองนะครับ ก็คือใช้ลายหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็กาวหนึ่งเส้นไฟบ้านทั่วไปนะครับ ที่ใช้แรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถ้าเพื่อนๆไม่ทราบว่าเป็นมอเตอร์แบบ สปลิทเฟส มอเตอร์หรือเปล่า ก็ให้สังเกตว่าจะมีเพียงสายไฟสี่เส้นแบบนี้ แล้วขนาดของแรงม้าส่วนใหญ่ก็จะไม่มากนะครับ มักจะเขียนกำกับไว้ว่า หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสอง และก็หนึ่งแรงม้า หรือ หนึ่ง เอช พี นั่นเองครับ โดยหลักการทำงานของมันก็คือ เมื่อป้อนไฟบ้านนะครับ หรือไฟหนึ่งเฟสเข้าไปที่ขดลวด ซึ่งมันจะมีขดลวดอยู่สองชุดนะครับ ก็คือขดสตาร์ทและก็ขดรัน มันก็จะทำงานพร้อมกัน โดยขดสตาร์ทนะครับจะมีแรงผลักที่มากกว่า จึงทำให้มอเตอร์มันเริ่มขยับและหมุนในช่วงแรกอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งความเร็วก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วมอเตอร์ สวิตช์แรงเหวี่ยงที่ติดกับโรเตอร์ ก็จะตัดการทำงาน ขดสตาร์ทก็จะหมดหน้าที่นะครับ ก็เหลือเพียงขดรันที่หมุนด้วยความเร็วคงที่ โดยการต่อชุดขดลวดเราจะต้องป้อนไฟเข้าทั้งสองขดเลยนะครับ ในรูปแบบที่ขนานกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาสายไฟแต่ละขดให้เจอก่อน โดยถ้าหากเราหาขดใดขดหนึ่งเจอ ก็จะเจอกับอีกขดหนึ่งเสมอ สำหรับการหาสายขดลวด เพื่อนๆก็สามารถหาได้ง่ายๆนะครับ เพียงใช้มัลติมิเตอร์ ปรับไปที่ย่านวัดความต้านทาน โดยผมจะแบ่งเป็นสองขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือหาคู่สายขดลวดให้เจอวิธีการทำก็คือจับสายใดสายหนึ่งนะครับ เป็นสายหลักในการวัดกับมัลติมิเตอร์หนึ่งเส้น หลังจากนั้นก็นำสายที่เหลือมาแตะกับมิเตอร์นะครับ ทีละเส้น แล้วมันก็จะมีสายหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นค่าความต้านทานขึ้นมา เราก็เก็บสายคู่นี้เอาไว้นะครับ มัดไว้ด้วยกันก็ได้ เมื่อเราหาขดแรกเจอแล้วสายที่เหลือ มันก็จะเป็นอีกขดหนึ่งโดยปริยายนะครับ แต่ถ้าสายไฟของเพื่อนๆที่ออกมาจากมอเตอร์นั้นเป็นสีเดียวกันหมด ก็ให้ทำเครื่องหมายนะครับ หรือเขียนเป็นตัวเลขกำกับไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ เพื่อป้องกันการสับสน ถ้าหากเพื่อนๆอยากทราบว่าคู่ไหนเป็นขดสตาร์ทกับขดรัน ก็จับวัดค่าความต้านทานได้เลยนะครับมาดูค่าทั้งสองว่าคู่ไหนมีค่าความต้านทานมากกว่ากัน ถ้าค่ามากคู่นั้นก็จะเป็นขดสตาร์ท ส่วนในคลิปนี้นะครับ ขดแดงดำจะเป็นขดสตาร์ท มาดูในขั้นตอนที่สองกันบ้างนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือนำสายไฟทั้งสองขดมาต่อขนานกัน ต่อขนานกันณที่นี้ก็หมายความว่าแต่ละขด ห้ามต่อเฟสเดียวกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ จะต้องไปจับหาเอาคู่ใหม่ ซึ่งคู่ใหม่ของมันก็ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะครับ ก็คืออีกขดหนึ่งนั่นเองครับผม ซึ่งมันจะต่อขนานกันได้สองแบบดังนี้นะครับ แบบที่หนึ่งก็คือสายไฟเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สี่ และก็เส้นที่สองกับเส้นที่สามนะครับ และก็แบบที่สองก็คือสายเส้นที่หนึ่งกับสายที่สาม และก็สายที่สองกับสายที่สี่ ทีนี้เพื่อนๆก็เอาแต่ละแบบไปเสียบปลั๊กดู มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แบบที่หนึ่งอาจจะหมุนตามเข็มนาฬิกาก็ได้ หรือแบบที่สองก็อาจจะหมุนตามเข็มนาฬิกาก็ได้เหมือนกัน ก็ต้องสลับดูนะครับว่าอยากให้มอเตอร์มันหมุนในลักษณะไหน ซึ่งทั้งสองแบบจะหมุนกลับด้านกันคนละทิศทางอยู่แล้วนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการต่อมอเตอร์สี่สายแบบ Split Phase Motor ง่ายๆสองขั้นตอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ